ใครกดทันวันนี้ประหยัดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก ห้าร้อย เหลือ สามร้อย กว่าบาท ที่คาดผมของแท้จาก Teleties ค่ะ รุ่นนี้เขาขายดีมากที่อเมริกากับญี่ปุ่น โชคดีที่ไทยเราก็มีช็อปเหมือนกัน อันนี้นะคะสามารถใส่ข้อมือได้ใส่ไว้ที่คอได้ แล้วก็คาดผมได้ด้วย นอกจากนั้นมัดผมได้ด้วยค่ะ กดยังไงให้ได้ สามร้อย กว่าบาทมาดู กดตะกร้าที่ปักนะคะ อันนี้เป็นของแท้จากมอนะคะ ยอดขายเนี่ยต้องเป็นแบบ สามหมื่น กว่าชิ้นขึ้นไปนะ ระวังเจอของปลอมนะคะ อันนี้มีโปรอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ไปเกือบหมดแล้วคุณแม่ อาจจะมีเติมในช่วงเที่ยงนะคะ คูปองอันนี้ให้รีบเล็งแล้วรีบกดให้ทันนะคะ ใช้คูปอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปุ๊บ แล้วมันจะเหลือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดเก้า บาทค่ะ วันนี้นะ เป็นโปร Payday ค่ะ ที่คาดผมใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้สีแพลตินัมนะคะ สวยมากต้องมี แล้วแล้วก็สีดำที่ควรจะเก็บในช่วงนี้นะคะ เอาไว้เข้ากับชุดดำเนาะ รีบจิ้มไปก่อนคูปองหมดค่ะ